หินมันเปื้อนเลือดผมแล้วน่ะ
ฆ่าเชื้อในน้ำทะเลก่อน
จอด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 
อ้าอ้าตาย
ตาย
จอดแล้ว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 
เป็นศพ
อ่ะ
ผม
เป็นหนึ่ง
เรียบร้อย
เชี่ยวชาญการตายในน้ำทะเลครับ
โอเค
ฟิลมีหินไหม
คือไปหาหินมีอยู่มีอยู่
กี่ก้อนอ่ะ
มีเจ็ดก้อน
เจ็ดก้อนขวานมันกี่ก้อนวะโอ้ยตกน้ำเรือแพ้แพ้
เร็ว เร็ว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 
แพ้ แพ้ ช่วยด้วย
อ่ะสวัสดีโจโจท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม
สับหน้าแล้ว
Raft รวมพลคนแพแตกนะฮะซีซั่นสองกันแล้ว <laughs> เก็บ เก็บเก็บเก็บ
เก็บกดเก็บกด
ก็ตอนนี้แย่งได้แย่ง
หมดแรง
อ่าถ้าเราจะทำสมองเรือ สมองเรือต้องใช้หินสี่ก้อนใครมีหินบ้างยัง
ไกด์ ไกด์กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไกด์
เดี๋ยวนะ อ๋อ
นะ
กูเฟี้ยงไปเถอะ
มีหินสักก้อนบ่
ไกด์กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไกด์
มึงออกไปจากชีวิตกูเดี๋ยวนี้ ไม่เอาแล้ว
เรา เราจะหิวกันตายยังเนี่ยเราจะหิวกันตายยัง
อ่า
ยังยังลุงยัง
ไม้โห
เดี๋ยวเฟี้ยงทิ้งอะ
ยังพอได้อยู่
ที่ไล่ออกจากชีวิตมึงกลับมาทำไม
ลุงแวะเกาะก่อนปะล่ะเผื่อมีของกิน
แวะที่จะหาหินน่ะหาหินน่ะ
มันจอดไม่ได้มันจอดไม่ได้
แล้วจะจอดยังไงอะ
หาหินหาหินสี่ก้อนหินสี่ก้อน
ฟิวลงไปเลย
งั้นก็ต้องลงไปรบกับฉลามแล้วก็ว่ายขึ้นเรือให้ทันอะ
ฟิวลงไปในน้ำก่อนแล้วไปมุดหาดินหาหิน
ไม่ไม่ไม่เราต้องเราเราได้หินกันไหมได้หินสักสี่ก้อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดูไปดู
กองกองเอากองไอ้เกอกองกอง
ตาเจียมันไปแล้ว
ลง
มันเข้าตูดเธอแล้วโอ้
ปลาฉลามหรือปิง
เจอไหมเจอหินไหมได้หินไหมได้หินไหมได้หินไหม
ขึ้นดีกว่า
อันนี้ใช่ปะล่ะ
ไม่ไหววะ
ไหนไหน
เออมันกัดมันเออมีคนร้องมีคนร้องเออ
เออ
ขาดสองก้อนขาดเชือก
เอาไป
ขาดเชือกขาดเชือกขาดเชือกขอ
เอาไป
ร้อง
เชือกหน่อย
หินมันเปื้อนเลือดผมแล้วน่ะ
ฆ่าเชื้อในน้ำทะเล
จอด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 
อ้าอ้าตาย
ตาย
จอดแล้ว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 
เป็นศพเป็นหนึ่ง
อ่ะเรียบร้อย
โอเค
เชี่ยวชาญการตายในน้ำทะเลครับ
เบลขาแกว่งน้ำดิตีตี
เดี๋ยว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 ตอนที่นอนก่อน
ตีเรียกปลาก่อนแล้ว
ที่นอนสร้างไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมทำไมนอนอย่างนี้เลยวะ
ไม่ไหวแล้ว
อ่าอุ้ยขาดตะปูอ่ะขาดตะปูสามอังมีเจ็ดละมีเจ็ดละขาดอีกโอ้โหแม่งต้องลงไปลุยฉลามใช่ไหม
ไปไปสร้างขวานแล้วไปเฉาะต้นปาล์มบนเกาะไป
เมื่อกี้ไข่มันแพ้วะ
มันกัดอีกแล้วมันกัดอีกแล้วมันกัดอีกแล้ว
ผมว่าผมเกิดใหม่เลยดีกว่าของมันหาแป๊บเดียวเอง
ให้มันแพ้ไปก่อนให้มันแพ้ไปก่อน
แทงแทงแทง
เธอมีอะไรบ้างอ่ะเธอมีอะไรบ้าง
โอ้โห ขากูขากูยังอยู่ขายังอยู่
พลาสติกอันหนึ่งใบไม้สาม
อยู่ปะเนี่ยไก่ตายยัง
แล้วก็ค้อน
ไก่ตายยังไก่
แค่นั้นเอง
ยังโอ้ยไอ้นี่แช่งกันเลยแค่ลงไปเกาะไม่แช่งเลย
ค้อนค้อนตั้งแพ
จะสร้างอะไรดีวะเนี่ย
ขาดหินอยู่ดีวะ
อ่าถ้าตายก็คือตายเลยเหรอ
หินหินผมมีเห็นมีผมมีสองก้อนอ่ะเอาหินไป
สองก้อนวางขา
เอาในน้ำ
โอ้โห
ด้วยของลุงอะเมื่อกี้
เอากินน้ำก่อน
เดี๋ยวสกอนวางขาเลย
นั่นไม่ใช่หินนะอันนั้นเป็นอุปกรณ์อ่อนนุ่ม
อุปกรณ์อ่อนนุ่มด้วย
เดี๋ยวจะลงไปแทงก็กลัวว่า
เฮ้ย
ไม่น่าจะไหว
เอ้ยเมื่อกี้มันกัดขาใครไปแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้หลามมาดิไอ้หลามมาดิไอ้หลามมาดิ
โดนแล้วโดนแล้ว
ไอ้หลามเขาเขียนหน้าน้ำแล้วน้ำตื้นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวลงไปล่อให้มาอ่ะ เอาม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 าลงไปล่อแล้ว มาง้ำมา ง้ำดิ ง้ำดิอ้าวแม่งไม่ง้ำเว้ยทีนี้อ้าวง้ำเรือแทนไอเวนง้ำเรือแทน
เอาจิบหายแล้ว
เอ้าอ้าวแทงไปแล้วแทงไปหลายรอบแล้วโอเคโอเคเอาลงมาดิลงมาดิ
ใจเย็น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 
ดูดูดู
ไขลงมาแล้ว
ผมลงมาแล้วอยู่ใต้น้ำไม่เห็นอ่ะ
โอเค อ่ะแทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่
ใครวะ อ๋อไอ้หลาม
แทงอยู่
เร็วเร็ว
ทั้งอยู่ทั้งอยู่ มามาน้ำมืดแล้วโอ้โหน้ำมืดแล้ว
เอา เอา ลุงไปไหนวะ
เอาแล้วลุงโดนแล้วโดนแล้ว
น้ำมืดแล้ว
ไปหิ้วลุงขึ้นมา
อ่ะยังไงก็ลากผมขึ้นขึ้นแพหน่อยก็ได้
ปล่อยอืดก่อนปล่อยอืดก่อน
ยังไม่เอาอะไร
เอาอ๋อ ลุงเป็นไรลุง
ลากลากขึ้นแพหน่อย
ลุง เราต้องไปก่อนดีกว่าวะเพื่อไปหาหินมีอยู่มีอยู่
ฟิลมีหินไหม กี่ก้อนอ่ะ
มีเจ็ดก้อน
เจ็ดก้อนขวานมันกี่ก้อนวะ
ขวานมันสี่เองขวานอ่ะเอาไปก่อนสามสามสาม
ขวานใช้สามเชือกสอง มีเชือกไหม
มีเชือกว่าถามเลยฟิวหาเหมือนกันถึงบอกว่าต้องไปก่อนดีกว่า
ก็ไปตัดต้นก่อนเดตัดต้นไม้ก่อนเดเอาเชือกอะ
เอาตรงไหนทำขวาน
เอาหัวโขกก็ได้
ไอ้ไอ้นี่คุยไม่รู้เรื่องเลยนะตอนเนี้ย ไปตัดต้นไม้เดี๋ยวจะได้เชือก
อะไรครับ
หิวด้วยเนี่ยหิวเลยเนี่ยไกด์เราควรไปก่อนเถอะ
นอกเกม
เอามีสับปะรด
หิวหิว
ไม่ก็ต้องให้เขาสองคนนะครับทำพิธียังไงก็ได้ให้ให้สร้างเตียงให้ได้
ผมต้องหาใบไม้ไง
เตียงเหรอ เตียง
ใบไม้สิบใบใบไม้สิบใบ
โอ้โห
ใช่มันต้องทำมันต้องใช้ใบไม้มันต้องไอ้เหี้ยตัวอะไรวะตกใจหมดเลยเอาไม้ไม้ตีไม้ตีฟิวมีไม้
ไม่ประเด็นคือฟิลกับไกด์จะไม่มีไอ้นี่ไง
อ่า
ไหมมีไม้ไหม
นี่ไม่มีไม่ม
ตะปู
อ่ะ
ี
ไม่งั้นก็มีทางเดียวเอาเอาแพออกขึ้นเอาแพออกไปแล้วก็ไปต่อเลย
ไม่มี เออไปก่อนไกด์ไปก่อนเถอะจริง
ไป
อ่าหา
เออออกเถอะ
เราควรไปก่อน
ทรัพยากรกันไปอ่าปล่อยไปไป
เราควรไปก่อนจริงเราควรไปก่อน
เราก็เราก็ปล่อยให้ไล่ไปก่อน
เราควรจะไปก่อน
หรือนะ
ไกด์ทำไงกับสองคนนี้ดีไกด์ทำไงกับสอง
โยนให้หลาม
อย่าทิ้ง
คนนี้ดี
กินไหม
น้ำนะอย่าทิ้งน้ำอย่าทิ้งน้
<laughs>
รอไงรอ
ำทำไมก็ได้
รอฉลามรอฉลาม
ทำไมก็ได้อย่าทิ้งน้ำ
ส่งเหยื่อส่งเหยื่อ
ทิ้งน้ำแล้วกลับมาเอาไม่ได้แล้วนะ
ไกด์มีใบใบไม้ปะไกด์มีใบไม้ปะ
เอาทำเชือกไปแล้ว
โอ้ยทุบแม่งเลย ทุบแม่งเลยไหนบอกช่วยเพื่อนไหนบอกช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนไง
หิวแล้วเนี่ยเร็วไกด์หิวแล้วแดงแล้ว
จะคิดมันจะเคี้ยวใบไม้เหรอคิดได้ไง
หน้ามืดแล้วเนี่ยหน้าขมืดแล้วเนี่ย
หาไฟเบอร์หาไฟเบอร์แป๊บนึงแป๊บนึง ใจเย็น
หน้าหน้ามืดแล้ว
อย่าเร่งอย่าเล้าดิวะ
ไกด์ไกด์มีมีพลาสติกปะ
มีมีเอาไปดูดอะไรอ่ะ
เอาไปดูดแล้ววะเอามามาขอหน่อยขอหน่อย
เจีย เจียมันจะจมไปกับน้ำแล้วนะ
เอาล่ะ
ไม่ใช่ดีกว่าน้ำลุงดีกว่า
ใช่รู้สึกหลัง
เฮ้ย
ไอ้
เปียก
ล้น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 
เฟลหน้ามืดไอ้เฟลหน้ามืดไอ้เฟลหน้ามืดกูจะช่วยยังไงวะเนี่ย
รู้สึกหลังเปียก ถังถังสองใบถังสองใบเลยถังสองใบ
ไกด์ไกด์ไกด์เอาดิไกด์เอาดิไกด์เอาดิเออ
โอ้โห
โอเค
ชีวิตนี้โอ้ยกูจะทำอะไรก่อนดีวะเนี่ย
เอ อ
ทำเตียงทำเตียงก่อนทำเตียง
ขัดขัดไว้ขัดไว้
โอ้โห
ขัดใบ
ขัดใบ
มีอยู่สองใบสามใบอ่ะ
เออไปปลูกเอา
เอามาก่อนเอามาก่อนไกด์ไกด์ขัดใบหนึ่งไกด์ขัดใบหนึ่ง
โอ้โหหน้ามืดแล้วกำลังสายหน้าเลยเนี่ย
อะไรโอ้ยอะไร
มืดเหมือนกันหน้ามืดเหมือนกัน
ไม่ต้องพูดตอนนี้ตอนนี้เงียบไป
ไม่ต้องพูด
บอกแล้ว
เลย
บอกแล้วว่าจะแพ้แตกเนี่ย
โอเคมาแล้วมาแล้วตื่นลุงแล้ว
ใช้ชีวิตอะ
ชีวิตนี้เหมือนเหมือนเกิดใหม่
ตื่น หน้ามืดแล้วช่วยกันหน่อย หน้ามืดแล้ว
ใบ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 เก็บใบเก็บใบ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ใบใบไม่ใช่ใบแล้วตกน้ำอย่าไม่เอายา
ผมผมสร้างแพอยู่ผมสร้างแพอย่ามาขัดใจผม
แล้วลุงกลับมาลุงขึ้นมา
โอ้ไอไอหลามจะแดกแล้วเมื่อกี้
เออไม่ต้องเอาแล้วแม่งแย่งกันอยู่
เร็ว <laughs> จะได้ไม่ได้
เก็บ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 
ปติกปติกปติก
เออพี่จะตายแล้วนะหิวอาหาร หิวอาหาร
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไม่เป็นไร มีเตียงมีเตียงมีเตียง มีเตียง
ไปเกิดใหม่ง่ายกว่าทุกคน
ฟิล
เออเกิดใหม่
ไปไปไหนวะ
เกิดใหม่ดีสุดเกิดใหม่ดีสุด
อยู่นี่อยู่นี่
หน้ามืดไปจำหาคนไม่เจอ
อ๋อนึกว่าจะโยนอาหารมาโธ่หิวอาหารอยู่ตอนนี้หิวอาหาร
โอ้โหแม่ง
เอาแก้วไปแทะก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่จะกินอะไรวะ
นี่ไงมีถังอ่ะลองดูถังดิถังเผื่อได้เผื่อได้เผื่อได้อาหาร
เออ คาดหวัง คาดหวังกระถังใบนั้น ไปข้างหน้า
ขอ ขอปลาสักสักอันหนึ่ง
ทำเบ็ดตกปลา
ไกด์ขอก่อน
ไม่ให้ไม่ให้
ขอก่อน
เอาดิเอาดิไม่ให้
ได้แล้วผมได้แล้ว
จะกดอีดักหน้าเร็วๆมีมีอะไรกินไหม
ผมได้แล้ว ไม่มีเลยไม่ต้องมาถามมีพลาสติกเอาไปแทะก่อน
ขอขา
มีพลาสติกเอาไปแทะ
ขอขาซ้ายข้างหนึ่งนี่ขอเลยได้กันเอง
ต้องไปขอลุงนุ่น
เอ้ามันฝรั่งใครว่า
ลุงเดี๋ยวว่านี่ขอลุงนี่
อะไร
สุกแล้วเนี่ย
มันฝรั่งเอาไปเลยของลุงเนี่ย
ไปกินเลย
เอา
มันฝรั่งกินไปเลยกินไปเลยกินไปเลยกินก่อนเลย
กินเลย
เสร็จเดี๋ยวเสร็จโจรเลยอะไรเงี้ยทำไมท้องร้องดังจัง
ดังมากตอนนี้
ร้องร้องว่าไงสัตว์กูหิวแล้ว อยากกินด้วย
หน้าเท้าแล้ว
ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้
น้ำเมื่อใครจะเป็นลง
ตอนนี้อยู่ข้าว ตอนนี้อยู่ข้าว
หิวพอๆกัน
นี่นี่เห็นอะไรวะ
ลังเหลี่ยมลังเหลี่ยมลังเหลี่ยม
ใครหิวข้าวใครหิวข้าวใครหิวข้าวใครใครหันมา
นี่พี่
ให้ฟิวมันกินไปก่อนให้ฟิวมันใจจะขาดแล้ว
ใครหันมา นี่นี่ กินโชว์กินโชว์
เอาสักหน่อยโอ้โหลุงถึงกับทุบเลยลุง
เคยบีบคอคนอะฟิวจัดการ
ลุง ลุง
กินโชว์กินโชว์
โอ้โหลุง จะสมิจะสลบอีกรอบแล้วเนี่ย
ลากไปตบลากลงไปตบตบหลังเรือด้วยอย่าให้ใครเห็น
เก็บเก็บเก็บ
หิว
โอ้ย
หิว
จะหล่นน้ำจะหล่นน้ำ
หิว
ไม่ต้องไม่ต้องพูดลุงหิวเหมือนกัน
เอออย่าพูดเยอะ
อ่าโอ้โหแบบรู้สึกแบบอุ้ยเชื้อปลาเอาปลาไปเอาปลาไปอ่ะใครกินก่อนก็ได้อ่ะ
กินเลยกินเลย เติมน้ำอยู่เติมน้ำอยู่
อ่ะนี่นี่นี่ผมผมเอาปลามา
โอ้ยเจอตัวเบลอเลยปลาอ้าว
ปลาอะไร
ไม่ได้คำ
มา
ปลา
ตอบ
เก็บเก็บปลาเก็บปลาเก็บปลา
อินทรี ปลาอินทรี
ปัด
ปลาอินทรีกำลังนึกอยู่
ปัดติ๊ก
เก็บเก็บใครหิวใครหิวอีกเก็บปลา
เฮวเฮวเฮวน้ำด้วยน้ำน้ำน้ำมาแล้วเร็ว
โอ้ย ตกตกเฮ้ยเฮ้ย
น้ำเร็ว
กอกให้แล้วเอากอกน้ำให้แล้ว
กองกองเก็บด้วยกองเก็บกองด้วย
เอาเหี้ยปลาวานปลาวานปลาวาน
โอ้ยโอ้ยเจ็บประวัติโอ้
ลุง
ไอ้โอ้ยปลาวานชน
โอ้ย
แทงวันแทงวันโอ้โห
ปลาวานชน
ผมไปแล้ว
โอ้ยปลาวานปลา
ประวันประวันชน
ผมไปแล้ว
วานมา
ประวันชน
โอ้ยโอ้ย
ปลาวานมา
ตกน้ำตกน้ำ
โอ้ยตกน้ำเรือแพ้แพ้
เร็ว เร็วเร็ว
แพ้แพ้ช่วยด้วยช่วยด้วยใครจับที่ไปจับที่
เร็วเร็ว เร็ว เร็วเร็ว
เฮ้ยขึ้นมา
จับที่เราจะจับที่จะจมแล้ว
ขึ้นมา
ทีบทีบ
เออ
จิบจะหลับ
ทีบทีบ
ประวัน
ทีบ
เทียมเทียมเทียมโอ้ยปลาวานเอ้ยปลาวาน
ทีบทีบ
นี่นี่คือกล่องเหลี่ยม
ปลาวาน โอเคโอเค
อ้าวชิบหายแล้ว
ขาดอาหาร
ก็มีสุกแล้วตัวหนึ่งก็หยิบไป
หิว
จะโยนตอนไหนอะ
กินสิ
กดอะไรวางอะผมกดบังเอิญกดไป
โอเค
มันวางไม่ได้
โดน
อะ
<laughs> ไก่
ชิบหายแล้วชีวิตนี้ต้องถือถือกระป๋อง
อะไรอ่ะ
ไก่มันวางไม่ได้
ยัง สุดแมปอะ
แล้วไกด์ทำอะไรเนี่ย
ก็ของแม่งมาวางเกะกะ
โอ้ยตกน้ำแล้ว
อ้าผมจะ กินปลาดิบไปได้นะ
หายแล้วไกด์ถือไว้ก่อนไกด์ถือไว้ก่อน
กินปลาดิบไปแล้ว
อะไรอะอะไรอะ
หิวข้าวแล้วเด้อ
ไกด์โยนไม่ได้นะไกด์ต้องถือ
โคตรทรมานเลย
เฮ้ยอ๋อเฮ้ยไกด์ไกด์กดไอ้นี่ได้นี่กดกดเลื่อนอ่ะกดเลื่อน cursor อ่ะให้มันเป็น
ไม่ได้ไม่ได้กดแล้วเอาคลิก
หายแล้ว
ไกด์ถือไว้ก่อน
อ๋อได้แล้ววางได้แล้ว
กดอะไรอ่ะ
กดคลิกขวา
กดอะไรสมอของเรามันจะหายไป
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วใจใจแวบเลย
<chuckles> ปล่อยยกเลิก